ไม่พอ
เออ
ตกใจครับตกใจ
อยากอยากรู้เลย อยากรู้เลยว่ามันจะโตขึ้นแค่ไหนอ่าเจอแล้วเจอแล้ว
แจม รชตะครับผม
ครับ ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะนิวเจนนะครับ แจม รชตะนะครับ
เขาไลฟ์ขึ้นไปแล้วเธอ
ถามว่าปีหน้ามีอะไรบ้างแม่
ปีหน้ามีผลงานอะไรบ้างนะฮะก็หลังจากที่ปีนี้นะครับ เราจัดหนักจัดเต็มกันกับแฟนมีตเดี่ยว ขอแจมสักทีปีหน้าผมจัดให้อีกครับเต็มๆ
ขอแจมอีกทีกับคอนเสิร์ตครับผม
แล้วบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดให้แบบดุเดือดแล้วมันและแซ่บไม่แพ้ครั้งแรกแน่นอน
เอ้ ย
แล้วอ่าจะมีผลงานอื่นๆอีกให้ติดตามอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีละครด้วยนะครับ
มีละครด้วยมีละครด้วย
ที่สำคัญปีหน้าละครของผม
แต่แต่แต่ยังไม่เปิดนะ ยังไม่เปิดนะ
ยังเปิดยังไม่เปิดไม่เปิดอุบไว้ก่อน
เปิดไปหมดเดี๋ยวไม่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 ตื่นเต้น
เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่า
ไว้ก่อน
พี่บอยได้พูดเรื่อยแล้วกลัวแจมลั่น
ผมชอบ spoil แหละครับ
เออสาย spoil เอาฝากติดตามด้วยนะฮะ
มีมีมีให้ดูแน่นอนครับ มีละครให้ดูแน่นอนครับผม
ครับ ครับ